O M G.
Let's go.
ใช่เราว่าเวลาเต้นมันต้องเชื่อด้วยอ่ะ
ฟังเพลง
เชื่อว่าอะไรวะเวลา
เชื่อ
เมื่ออะไรวะ
เต้นอ่ะ
ฟังเพลงก่อน ฟังเพลงก่อนเพลงแบบน่ารักขนาดนี้อะมันแบบ Loving You มันก็ไม่ใช่เรารู้สึกอะ
มันต้องแบบ
เรารู้สึกอะไรกับเพลงเนี้ยรู้สึกรักฉันรักเธอมากเนี่ย
หนูหนูว่าหนูรักเพลงนี้นะเพราะว่าเป็นพี่เบิร์ดด้วยแล้วก็เต้นให้พี่เบิร์ดด้วยมัน
อืม
มัน
มันอยู่กับเรามานานเหมือนกันนะ
มันอยู่กับเรามานานแล้วเวลาเต้นทุกทีมันก็อินทุกทีอะค่ะ
เปิดเปิดมาก็ชอบแล้วอะอืม
แบบเดินตลาดเปิดมาอ้าว Loving You เฮ้ยเราเป็นต้นแบบท่านี้นะอะไรเงี้ยมันแบบมันใช่อะค่ะ
อืมอืม
ดังนั้น inner ที่เต้นเมื่อกี้คือภูมิใจสุด
ภูมิใจนะคะ
แล้วก็รักในตัวเพลงแล้วรู้สึกว่ามันสนุกสนานนู่น
ๆรักสุด
รัก
รักในตัว
นี่
ในตัวศิลปินรักในตัวเพลงรักทุกอย่างรัก choreograph อะไรเงี้ยก็คือ
เพลงตัวเพลง อืม
สื่อถึงใครอ่ะเวลาเต้นอยู่เหมือนมองไปตรงๆมันเห็นกระจกสะท้อนกลับมาตัวเองแต่
ๆเออ
เวลาซ้อมเต้นอ่ะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเต้นให้ใครดูอยู่ คิดว่ามีคนดูอยู่ปะคะ
ถ้าตอนถ้าตอนซ้อมไม่ได้คิดว่ามีคนดูอยู่แต่แค่คิดว่า จะทำออกมายังไงให้ดูดีที่สุดอืมแต่ว่าถ้าตอนเต้นอยู่บนเวทีคิดว่ามีคนจ้องเราอยู่
อืม
แล้วเราต้อง
ก็คือคิดถึงการพยายามแบบให้คนดูแบบมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะอาจจะดูเวอร์แบบเฮ้ยให้คนดูดูเป็นพี่นางฟ้าแต่แต่มันจริงๆค่ะก็คือมันมันอยากให้คนดูสนุกไปกับเราจริงๆเวลาเห็นคนดูยิ้มแล้วก็กรี๊ดกร๊าดอะไรมันมันมีความสุขมากในฐานะของแดนเซอร์นะคะ
อืมส่งส่งสุด อืม ค่ะ
คือดังนั้นเวลาเราอยู่บนเวทีหนูจะหนูจะไม่หลบตาใครหนูจะกวาดแล้วก็เก็บคนมาทางเราให้ได้ให้หมด
ใช่ใช่แม้ว่า
ใช่
นั่นคือ mission
หลังสุดๆเลย จริงๆก็คือเต้นเต้นกันนะ
เออ เคยมีงานไหนที่จ้างไปเต้นแล้วเขาขอเนี่ยเขาขอแค่เอกเอาไหม
อ๋อพี่ก่อนน้องเอาไม่เอาน้องเอ๊
เออไม่เอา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 
อ๋อมีมีอันเดียวเนอะเอ็มวีอยู่คนเดียว
มีพี่เบิร์ด อยู่คนเดียวเอมมี่อยู่คนเดียวมีเอาคนเดียวค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งเหมือนตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย
ทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วเธออยู่คนเดียวเธอรู้สึกไง
ไม่อยู่คนเดียวมั้ง
ไปไปอยู่คนเดียวก็คือ
ที่อยู่เป็นคนเลือกหนูยังไม่เข้าใจเหตุผลมันทำไม
แล้วมีกลับบ้านงอนไหมรู้สึกว่าทำไม
โอ้ยไม่เลยชอบมากก็คือ
ไม่เลยดีใจ
เกลียดการตอบพร้อมกันมากเลยค่ะ
เอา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 
มาก
เหมือนเสียงเอ็กโคตลอดเวลา
ไม่เลยอะไรเงี้ย
แต่ว่าเวลาไปถ่าย เอ็ม วี หนูต้องไปเฝ้าแล้วก็ต้องไปยืนดูเอาเต้นตลอดถ้าไม่ยืนดูไม่ได้เลยก็คือเอาจะโกรธเลยแบบดูดูแต่จริงๆก็คือแบบมันมันต้องไปยืนอะแบบหนูไปกินน้ำแล้วเอาก็จะมองมาไปไหนอะเออ
เต้นไม่ได้ จริงๆ อ้าวไม่นะเออ
อุ้ยตายแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยก็
คือแบบสมมติเราจะถ่ายแล้วแบบอ้าวยังไงอะไรเงี้ยมันจะไม่มั่นใจอ่ะมันจะไม่มั่นใจจริงๆอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
เพราะเพราะเราเต้นด้วยกันมาทั้งชีวิต
แก
ถ้าฉันเอาเขามาอยู่ตรงนี้เธอคุยกับฉันเธอรู้สึกมั่นใจไหม
อย่างเงี้ย
จะได้เหรอ
ว่า
ได้ไหม
อันนี้ได้ไม่ถึงขนาดนั้น
ให้เห็นเขาอยู่ในกระจกแล้วอย่างนี้ล่ะยังไงดี
พี่ยืนบังพี่ยืนบัง
มั่นใจไหม ทรมานแล้วบอก
เราแค่รู้สึกว่าถ้าคนไม่รู้จักเด็กคู่นี้จะหลอนมันนิดนึงเพราะมันอยู่ด้วยกันมาตลอดชีวิตจนทุกวันนี้ยังมาเลือกทำอาชีพเดียวกันอีก
อืม
ถ้าวันหนึ่งใครคิดจะควิดก่อนกันแบบเอา เราท้องแล้วเราไม่อยากเต้นแล้ว
ทำไมโจทย์แรงจัง
แรงไปปะ รักนะ
ทำไมโจทย์แรงแม่เขาจะว่าไงถ้าเรา
อ่ะ ไม่อยากเล่น
เออ
เราไม่อยากเต้นแล้วคือสองคนนี้ชอบในการเต้นพร้อมกันพัฒนามาด้วยกันถ้าวันใดวันหนึ่งคนหนึ่งไม่อยากเต้นแล้วอ่ะอีกคนจะทำยังไง
ไม่ไม่มีไม่มีทางไม่น่าจะมีทางเกิดขึ้น
ไม่ได้วะ
ตอบเร็วมากเลยอ่ะ
เพราะว่าแบบเวลาเต้นมันต้อง
มันมันต้องคู่กัน
อยู่ข้างกัน
อืม
แกไม่คิดเลยว่าใครจะจากกันไปก่อนแล้วแบบชิงท้องไปก่อน
ก็ชิงก็ชิงให้เขาท้องให้เขาตายให้เขาจากกันเขาบอกว่าไม่มีทาง
นะ สมมุติไง
ก็ยังจะสมมุติ
just in case
เขาก็ตอบแล้ว
ก็น่าจะเลิกไปด้วยกันเนอะ
อืม
แดนเซอร์เต็มไปหมดเลยแต่คนหลายๆคนก็มองแค่นักร้องอยู่ในแล้วขณะที่ทุกคนเนี่ยพี่เอกพี่เอาเป็นเพียงภาพเบลอสำหรับเขา
อืม
มันมีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นไหมหรือว่ารู้สึกว่า ฉันก็ไม่ต้องโดดเด่นก็ได้หรือว่าฉันก็เป็นส่วนเติมเต็มหรืออะไรเงี้ยเข้าใจไหม
ไม่เลยไม่เลย
สำหรับหนูไม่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 เคยคิดอย่างนั้นเลยค่ะรู้สึกว่า ตอนอยู่บนเวทีมันคือสิ่งที่วิเศษที่สุดหมายถึงในชีวิตนะคะเพราะมันคืออาชีพแล้วก็มันคือชีวิตจริงๆมันมันมีความสุขอะ
มันมันมีเกียรติอะมันมีเกียรติแบบมันรู้สึกแบบ มันเป็นสิ่งเติมเต็มให้เขาถ้าเขาไม่มีเราเขาก็คงจะรู้สึกแบบ
ใช่
ขาดมันขาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีศิลปินคนเดียวไม่มีแดนเซอร์คนดูเขินที่จะลุกมาเต้นนะเราสังเกตหลายรอบแล้ว
อืมอืม
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเติมเต็ม
ขึ้นไปบนเวทีแล้วแบบเหมือนเราแบบปล่อยแสงออกไปอะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามอะไรเงี้ยมันแบบแยกกันออก
แต่ถ้าจะสวยก็คือต้องเต้นคู่กันจะดูดีกว่า
โอเค ได้
ถ้ามีใครท้องอะ
<laughs> มันคือเธอแล้วแหละคนเดียว
สามสิบแล้วมันรู้ไงว่าอนาคตมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเยอะแยะ
ใจ เจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยาว
ชิว
ชิวๆได้ไหม
สาม
ได้ไหมดวงใจฉันปลิว
ขึ้นลงขึ้น
รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย
ซ้ำซ้ำ
But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
skill ต่ำ
ตัดเต้นไม่ได้ เต้นได้เท่านี้ เต้นไม่ได้อ่ะ
อันนี้อันนี้
ทนแล้วทนแล้ว เพื่อความพยายามหน่อยเร็วๆ
action อันนี้เลย แค่นี้เอง
เอาแค่นี้แหละเพราะเราได้มากสุดแล้ว
กูเขียนคำว่าแค่นี้แหละโก้ไปยังไงวะ
สะโพกสะโพก นี่แค่นี้อย่าออกไป กับ
ไม่เอาอยู่นะ
skill ต่ำ
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยาว
ถ้าใคร ตายอีกคนทำไงอ่ะ ถ้าคนหนึ่งตายอีกคนทำไง
ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Whoa, whoa, I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
เย้
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่น้องโอปอกับน้องลูกกอล์ฟแจ้งไว้ว่าเราจะพิสูจน์ความเป็นแฝดของเอกเอาอีกนะคะกติกาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรากับลูกกอล์ฟจะแยกตัวไปกับเอกเอาทีละคนเข้าไปที่มินิมาร์ทให้งบสองร้อยและดูว่าใครซื้ออะไรมา
จำนวนเงินเท่าไหร่แล้วจะเอามาเทียบกันดู
จะเหมือนเกี่ยวพันยังไงอะไรเริ่มใครไปกับพี่
ใครไปก่อนเธอไปก่อนปะ ไปเลย
หนูก็ได้ค่ะ
ไปเลย
อันนี้ก็ซื้อแบบว่าตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้จะซื้ออะไรใช่ไหมถ้า
อ่า
ใช่
เป็นตอนนี้จะซื้ออะไร
เธอรู้ไหมเธอไปกับใคร
เอา
เอ๊ะ
เอก
อ่า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ต่างกันไงวะ
เธอดูเดี๋ยวฉันไม่ได้อะไรนะฉันดูฟัน
เออ เอก
ฉันดูฟันแต่ว่าฉันจะจำได้
เอา เอาไปกับพี่
เอกเอก
เอกเอกเอกน่ะ
ซื้อได้แล้วในจำนวนเงินสองร้อยบาท เดี๋ยวเราไปรอหน้าตึกแล้วเดี๋ยวให้เอามันเดินมาแล้วดูมันซื้ออะไรบ้างแอบนะ ตามเจมา
ซื้อมาแล้วซื้อซันไบให้เราปะ
ซื้อแต่จริงๆอยากจริงๆมีอย่างหนึ่งอยากได้
โชว์หน่อยในถุง ได้ค่ะมีอะไรบ้างคะวางเลยไหมให้วางให้เห็นเลยไหม
เออเออ หนึ่งสองสาม
นี่
นี่
จัดไม้
ซันไบห่อใหญ่
สันไม้ห่อใหญ่รสธรรมชาติ
รสธรรมชาติ
โอ้ my god ซันไบห่อใหญ่
อันนี้
ฟอเรโอฟอเรโอเราช่วย
นี่ โล ไปโล
ฟอเรโอ
ว้าย
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยขนมจีบ
โอ้ my god
มันคืออะไรอ่ะ
จีบกุ้ง
จีบปูอ่ะ
อ้าว
เย้
จริงชอบเหมือนกัน
โป๊ะโป๊ะจีบกุ้งจีบปูไม่ตรงมี
อุ้ยเลิศน่ะ
แต่อัน
อะไรอีก
แล้วก็ไส้กรอก
สุดท้าย
อ่ะ well hello
นี่ไง ไส้กรอกที่เราบอกแล้วว่า
นางขอไส้กรอกแต่เราบอกว่าเงินหมดแล้วเราก็เลยลากนางออกมา
ลูกกอล์ฟ
ว่าไส้กรอกห่อหมกอ่ะไส้กรอกห่อหมก
ตอนแรกนางว่าจะกินอันเนี้ยนางจะไส้กรอกห่อหมกเราบอกว่าไม่ได้
แต่เงินทอนก็เท่ากัน
เงินทอนเท่ากั
ถ้าเอาบิลมาเทียบอะของต่างกันอันเดียวเองนะ
น แทบจะเหมือนเป็นคนคนเดียวกันซื้อเอาจริงๆไสยศาสตร์
โอ้ my god โอ้ my god ปอขอย้ำว่านี่ไม่ใช่การ tie-in เพราะยังไม่มีใครสนับสนุนเราเรื่องเรื่องนี้แต่เป็นการพิสูจน์ให้ได้เห็นว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆเขากินอยู่เขารับรู้แล้วเขาก็แคร์กันจริงๆ
ค่ะ เราว่าไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากกว่านี้แล้วเราว่าสองคนนี้มีความเหมือนหรือมีความชอบที่มันเหมือนกันอย่างไรอะเนาะ
ใช่และนี่คือแขกรับเชิญ
ค่ะ
ที่ดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาของเรา ตามคอนเซปต์แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจมากที่วันนี้น้องๆมาเป็นแขกรับเชิญนะคะ
ขอบคุณจริงๆค่ะที่ทำให้มีขอบคุณมากที่ทำให้มีหลาย
ขอบคุณมาก
moment ที่เราได้ร้องว่า oh my god
Oh my god จริงๆ ทั้งความสัมพันธ์แบบพี่น้องและอาชีพที่เขาสองคนเลือกการใช้ชีวิตที่พวกเขาเลือกและการเลือกที่จะรักใครสักคนเหมือนที่เขารักตัวเอง
ค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆ เป็นแรงบันดาลใจมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวส่ง
ส่งน้องๆไปซ้อมเต้น
ซ้อมเต้นเอาขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวอาหารเราเงินเราเนาะเดี๋ยวเรากินเองนะนะ
ขอบคุณนะ
กินมาก
happy มาก
อืมหิวมาก
เอาไปกินบนรถอ่ะ
หิวมากเนาะ ซันบายซันไบดีจริงๆซันไบดีมาก
คิดถึงการพยายามแบบให้คนดูแบบมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะอาจจะดูเวอร์แบบเฮ้ยให้คนดูดูเป็นพี่นางฟ้าแต่แต่มันจริงๆค่ะก็คือมันมันอยากให้คนดูสนุกไปกับเราจริงๆเวลาเห็นคนดูยิ้มแล้วก็กรี๊ดกร๊าดอะไรมันมันมีความสุขมาก
อืมส่ง
O M G. Let's go. Let's go. That's right. Let's go. That's right.
นั่นคือคอนเทนต์
ทุกทุกอย่างคือแบบ uncontrol อะไรเงี้ยโน้ม
คือมัน
คอนเทนต์ที่คนชอบเอาตัวลงไปตีกับพื้นแล้ว
ถ่วง
ใช่
กิ้งกิ้ง
Let's go.